กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการ SME ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการมีศักยภาพและองค์ความรู้ สามารถเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ และสร้างโอกาสในการขยายธุรกิจของ SME ไทย ให้สามารถรอดพ้นจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ไปได้
กลไกที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยมาจากเรื่องต่างๆ เราอาจจะชัดรู้เรื่องเรื่องหลักเลยจริงๆก็คือเรื่องของสินค้าและบริการที่มาจากภาคการท่องเที่ยว มาจากภาคบริการต่างๆ ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างใหญ่ในการส่งออกการของประเทศเรา ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกต่างๆ ที่เป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมที่มีการส่งออกเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันก็สามารถดำเนินการได้ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญทางอุตสาหกรรม และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศ ซึ่งทำให้ปัจจุบันมีเงื่อนไขในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐที่จะต้องซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าผลิตในประเทศไทย ที่เราเรียกว่า Made in Thailand ย่อสั้นๆว่า เอ็ม เอ ที และจะต้องมีการซื้อสินค้าที่มาจากในประเทศไทยโดยปกติทางภาครัฐเองใช้ประมาณปีละ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดล้านล้านบาท เราก็คาดหวังว่าเงิน หนึ่งล้านบาทนี้ถ้าสามารถนำเข้ามาอยู่ในระบบของ เอส เอ็ม อี นำเข้ามาอยู่ทะเบียนในระบบของการผลิตสินค้าในประเทศไทย จะทำให้การผลิตสินค้าใหม่ๆตลาดที่มีมากขึ้นในการซื้อจัดจ้างของภาครัฐสามารถสร้างผลงานมากขึ้นสำหรับ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทย
ดังนั้น กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงดำเนินโครงการยกระดับผู้ประกอบการสินค้าไทยให้ดีพร้อม เพื่อถ่ายทอดความรู้ ยกระดับผู้ประกอบการ เข้าสู่การรับรองสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย หรือ Made in Thailand และสร้างโอกาสทางการตลาดใหม่ในการดำเนินธุรกิจ พร้อมทั้งกระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทย เข้าถึงช่องทางการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ทั้งการขึ้นทะเบียน Made in Thailand ไทย เอส เอ็ม อี จี พี และไทย จี พี พี ผ่าน สาม กิจกรรมหลัก ได้แก่ หนึ่ง Online Training หรือการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการรับรองสินค้า Made in Thailand โดยเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการให้เข้าสู่การรับรองสินค้า Made in Thailand ทั้งเรื่องสิทธิประโยชน์ การจัดเตรียมเอกสาร และขั้นตอนการขอรับรอง รวมถึงการคำนวณมูลค่าสินค้า Made in Thailand มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยสิบ กิจการ สอง Online Coaching หรือการให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ประกอบการในรูปแบบออนไลน์ โดยผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน ห้าสิบเอ็ด กิจการ ได้รับคำปรึกษาแนะนำแบบตัวต่อตัวจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งติวเข้มในรายละเอียดการขอรับรองสินค้า Made in Thailand และเทคนิคการยกระดับศักยภาพในการดำเนินธุรกิจให้อยู่รอดภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า สาม Online Business Opportunities หรือการสร้างโอกาสทางธุรกิจ โดยแนะนำให้ผู้ประกอบการได้มีโอกาสพบคู่ค้าธุรกิจในรูปแบบต่างๆ อย่างครบวงจร ทั้งการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐแบบ บี ทู จี การนำสินค้าเข้าสู่ Modern Trade แบบ บี ทู บี และการเข้าถึงแหล่งเงินทุน จากการดำเนินโครงการยกระดับผู้ประกอบการสินค้าไทยให้ดีพร้อม มีผู้ประกอบการได้รับการรับรองสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย หรือ Made in Thailand จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วกว่า สองร้อยแปดสิบ รายการ และคาดว่าจะมีผู้ประกอบการขอรับรองสินค้าเพิ่มอีกกว่า หกร้อย รายการ จากผลการดำเนินงานโครงการก่อให้เกิดช่องทางการตลาดภาครัฐ แก่ SME และผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าในประเทศ โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นโดยรวมได้มากกว่า สองร้อย ล้านบาท และนี่คือเสียงส่วนหนึ่งจากผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการยกระดับผู้ประกอบการสินค้าไทยให้ดีพร้อม
จาก Healthy Food นะครับ ก็เป็นผู้คิดค้นนะครับสูตรอาหารหมักดองแบบโซเดียมและน้ำตาลต่ำนะครับ ที่ยื่นขอรับรองไปแล้วเนี่ยทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด แปด เอส เค ยู ด้วยกันสำหรับที่เข้ามาในโครงการนี้นะครับ ได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนที่ได้รับความรู้จากการเข้าอบรมออนไลน์นะครับ เรื่อยมาจนถึงตอนทำการโคชชิ่งการแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับแค่ในเรื่องของทางด้านการการขอ เอ็ม ไอ ที ก็ยังมีเพิ่มเติมให้ทางด้านของไอเดียในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ
บริษัทสยามฟาร์มเซอร์วิสค่ะ ธุรกิจหลักของเรานะคะก็คือผลิตเครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจมหรือลอยน้ำนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเหมืองแร่แล้วก็ผงดูดซับคราบน้ำมันและสารเคมีค่ะ คือเราเล็งเห็นช่องทางการตลาดนะคะของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะคะ ที่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เราก็เลยอยากจะขึ้นทะเบียน เอ็ม ไอ ที รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะที่ได้เข้าโครงการนี้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์นะคะอธิบายค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ชัดเจนถ้าเราได้ลองยื่นค่ะเราได้ทั้งหมด เก้า เอส เค ยู นะคะ พอเราจดไปแล้วค่ะมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นในการเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะคะ หรือว่าการสร้างให้แบรนด์ของเราหรือสินค้าของเรามีมาตรฐานมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความน่าเชื่อถือในส่วนของภายในประเทศหรือต่างประเทศด้วยค่ะ
บริษัท บี พี Product and Supply จำกัดนะคะ ทางลูกค้าน่าจะ request มาทางฝ่ายขายอะค่ะ ว่ามีการถามถึงว่าบริษัทเรามีได้รับ เอ็ม ไอ ที ไหม ตอนนี้ก็ทำสำเร็จไปแล้ว สอง เอส เค ยู ค่ะ แต่ว่าในอนาคตน่าจะทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ผู้บริหารนะคะ ก็มีนโยบายจะเข้า ร่วมเป็นคู่ค้ากับภาครัฐนะคะเยอะมากแล้วก็อยากมีส่วนร่วมกับการค้าของกับภาครัฐในอนาคตมากขึ้นนะคะ
จากบริษัทสยามวิกเตอร์จำกัดนะคะ สินค้าที่เราทำเนี่ยก็ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอะคริลิกแปรรูปนะคะ อย่างเช่นการทำฉากกั้นบนเคาน์เตอร์นะคะ พอหลังจากเราเข้า อบรมกับทางกรมเนี่ยก็เผอิญว่าเราก็โชคดีนะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นเป็นบริษัทที่ทางกรมเนี่ยจะเข้ามา coaching ในเรื่องของการสมัครขอขึ้นทะเบียน เอ็ม ไอ ที นะคะทางภาครัฐเนี่ยเขาพิจารณาสินค้าที่ทำในประเทศไทยก่อนเนี่ยเราก็จะได้อภิสิทธิ์ในส่วนของตรงนี้นะคะ
จากบริษัท ดี เอ็ม ไทยค่ะ ผลิตภัณฑ์หลักของเราก็คือผลิตเครื่องเชื่อมไฟฟ้าค่ะ ถ้ายี่ห้อที่รู้จักกันทั่วไปก็จะเป็นยี่ห้อพลังกับยี่ห้อไดชินะคะ ก็จริงๆแล้วเราก็ผลิตมา ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ เห็นว่าเป็นโอกาสดีในการที่จะขายของให้กับภาครัฐนะเนาะ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าถึงสักเท่าไหร่ คือระหว่างที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือมีการยื่นไปแล้วหนึ่งรายการเป็นตัวสินค้าหลักของเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้รับการรับรองมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมอีก สิบสอง เอส เค ยู ค่ะ เพื่อที่จะยื่นเป็นลำดับทั้งหมดที่คาดว่าจะยื่นขอการรับรองจะมีประมาณ ห้าสิบ เอส เค ยู นะคะ ขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ที่มีโครงการดีๆมาให้ทำอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ คือรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งเราเป็นผู้ประกอบการที่รู้สึกว่าเอ่อยังถูกมองเห็นอยู่ ก็ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆ แล้วก็ยังคาดหวังว่าจะยังมีมาให้ผู้ประกอบการต่อไปอยู่เรื่อยๆนะคะ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อมให้การสนับสนุนเพื่อผลักดันผู้ประกอบการ SMEs ไทย ให้ดำเนินธุรกิจอย่างเข้มแข็ง สามารถก้าวพ้นวิกฤต และเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืน สามารถติดตามข่าวสารโครงการดีๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อมเคียงข้างเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการไทยให้ดีพร้อม